สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศที่เมืองนี้นะเรียกว่า Tachilieck เมืองของเราเมืองกัว นี่ครับเรามายืนอยู่ที่เมืองที่ไม่เคยมานะครับท่านผู้ชมนะพาท่านผู้ชมมาปึ้งเลยวันนี้นะเราก็ไม่เคยมา ไม่รู้ว่างานอะไรนะดูคนเมือง Tachilieck มาเต็มมันหมดเลยนะ มีแต่สาวๆดูเลยปุ๊บโอ้โห นี่เนี่ย ไม่รู้ว่างานปล่อยอะไรนะ น้องปล่อยอย่างเนี้ย อันนี้คือบรรยากาศทางเข้านะท่านผู้ชมนะมันมีอีกสองทางนะถ้าทางนั้นน่าจะเต็มกว่านี้อีก มันจะพูดรถกันได้มากกว่าเขาขี่เขามาได้ง่ายเลยเนี่ย ไม่เอาไปนั้นไปนั้นทีเดียว ไม่ได้ปล่อยอย่างเนี้ย ปล่อยยัง
ไม่อยากว่าค่ะ
อ๋อไม่เอาปล่อยไม่รู้ปล่อยอะไรนะไปดูก่อนนะครับผม มอเตอร์ไซค์เข้ามาน่าจะมีความสุขนะเนี่ย มอเตอร์ไซค์จอดไกลกันไปนะ บนจอกเนื้อจอกเขามากูก็บนไรเพียวะ <laughs> ส่วนมากน่าจะเป็นงานปล่อยเล้งเมืองนะครับเชียงตุงก็มีนะ อันนี้เล้งก่อนเรามาดูก่อนนะครับมีอะไรที่น่าสนใจเยอะเลย โอ้โหสาว Tachilieck น่ากินมากเลย มีแตงโมเท่านั้น มือเจ้ามาวันไหน ผักรถเครือไง20 บาทไอ้ <laughs> ถึงแล้วนะครับโอ้ <laughs> ผมนั่งมาบ้าเลย ดูนะครับของกินพื้นเมืองนะครับนี่เนี่ย เห็ดพาน25 25 บาท ปาด นี่เนี่ยถึงแล้ว นี่นะครับแลนดินสวรรค์แห่งเมือง Tachilieck เขามาหยาบออกหยาบนั่นหนังเลย ย่อน่ะป้าเนี่ยพื้นที่ก็มาแอวนี่นะ ถ้าจะมาเช้ากว่านี้นะจะมีการโยงวิธี เหมือนตั้งเขาอยู่ด้วยเนี่ยเป็นแหมมูยำบ้วนอยู่เนี่ยอยู่วะ โอ้โหน่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้นปาดปาดปาดนี่เนี่ยอีน้อยอีนาง โอ้ยชี้ชี้ที่เขามาได้ไหนมะ สวัสดีครับนี่คือบรรยากาศระหว่างครึ่งทางที่เรากำลังจะเดินเข้าไปทางในนะ มีแต่ของกินทั้งนั้นครับน่าสนใจมากครับ <laughs> นางตัวอะไรมะ โอ้มีว่าบนยังกองยังมุซื้อทั้ง คนสาวโอ้ <laughs> ทางในอาจจะถ่ายได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ วันนี้ก็ดูไปเลยไปกันแล้วรอบไปนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับโอ้โหได้ของมาเยอะมากเลย นี่ไง โอ้โหมีขายปืนด้วยนะขายอาวุธด้วย <laughs> ใครเปิดปล่อยเบิ้งนุ่งไหมวะ เนาะ สุดยอดเลยนะ <laughs> เที่ยวไปเที่ยวไปดูไปกันรอบๆนะ ตามพระเอกของเราไปนะไม่รู้ว่าเรามาอยู่ที่ไหนนะตอนนี้นะ เป็นไงครับสนุกไหมครับ <laughs> โอ้สวัสดีสวัสดีโอ้ เหมือนที่ไหนตั้งไหน
ที่เท่าเลยนะปั๊บปั๊บนะเขาบอกปรับ500อ่ะ
ไม่ปรับไปดูสาวก่อน นี่เขาแคบเว้ย เขาคบที่นี่เป็นครูน้ำมันน่ะอ๋อ ผมใจครูซ้ายเหมือนนั้นเขาเนาะ เนี่ยเป็นจินน้ำมันเหรอ
มันเป็นมันเนี่ย
ทำด้วย อ๋อเนื้อส้ม อะไรขายไปเยอะ มา60เนาะ
ไม่มีนะ
อ๋อ เนื้อส้มอ่ะกำมา เรามาดูนะ <laughs> น่าสนใจน่าสนใจโอ้โหมีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยป๊าด อันนี้งานประเพณีในป่านะ โอ้โหงามมากเลยสาวๆเมืองนี้ โอ้ยสนใจเด้วะเฮ้ยเปี่ยวไว้เด้เนาะ ว่ายังไงมันสุมีเด้นะ <laughs> จ้าจ้าโอ้สุดยอดสุดยอดนะ ไม่รู้ว่ากล้องโกโปรจะทนไหวแค่ไหนนะวันนี้นะ แบตเตอรี่จะหมดหรือเปล่า memory จะเต็มหรือเปล่านะ ดูนะเขาเคบที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเลยนะเขาทอดเป็นน้ำมันคล้ายๆน้ำผึ้งเลยนะ อาหารการกินที่นี่เลย ไอ้กำกับกูตุ้ยกำว่าของเพียนจีวะ เป็นห้องนะ เป็นห้องอย่างไร เขาหน้ามอด เขาน้ำมอดน้ำแมงมาเป็นเนี่ยเนาะ เราก็ไม่เคยรู้จักนะนี่คือเรียกว่าข้าวหน้ามอดนะถ้าใครที่หน้าไม่สวยต้องกินข้าวนี่จะน่าจะสวยขึ้น
กินน้ำมอดนะ
ขายเหมือนชื่อได้แผ่นก็ โอ้แผ่น30 บาท เอาเลยเต้ยเต้ยเต้ยเดี๋ยวจ้าเป็นใส่จื้อ อันนี้สู้ก็กำขึ้นโคนกันมาโอ้พวกกันเนี่ย อ๋อทอดอีก2 รอบ 3 รอบเลย คนนามอดเนาะเอ้ยเมืองห้องนี้กันแน่ เขามีเขาแคบเขาครบ เหมือนมาอุ่นเนี่ยนะ สนใจอยากกินข้าวหน้ามอดนะติดต่อเลยนะนี่เนี่ยข้าวหน้ามอด ส่วนมากงานนี่จะเป็นงานกินดื่มกันนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะต้องเอาน้ำมัน ลงข้างล่างนะครับโอเคพาท่านชมไปดูทางในนะเดี๋ยวพามาซื้อข้าวหน้ามอดไปกินนะ30 บาท
ว่าเราขึ้นได้ขึ้นมา
โอ้ดูมาได้ผิดหวังตั้งปีเนี่ยมั้ย มาได้เสียดายตั้งปีเนี่ยมันเคยมาปองไงเนี่ยนะ โอ้ต้องเริ่มกินหมดเต็มปีก็ น้องไอ้คำตองนะ <laughs> หลังนะ
นี่มาอ่ะ
รู้ละ
นี่อยู่กันเลยพ่อแม่อยู่ ซื้อน่ะกินดีก็ได้ซื้อนะ
นั่นอ่ะ โอ้โหไม่ด้วยสาวงามนั่นนำ <laughs> โอ้สุดยอดเลย เสียดายไม่มีตังค์จะจีบสาวนะครับผม <laughs> เลยน่าสนใจมากนะงานประเพณีแบบนี้นะ ประเดี๋ยวเฮ็ดตั้งแต่เมื่อว่ามาอยู่เนี่ยกับตัวเนี่ย
เดี๋ยวมันซื้อมาก่อนนะ
ขึ้นไหนเนาะผมนั้นไปมากถึงการเฮ็ดซุ่มไปเฮ็ดบ้านเงี้ยน่ะ
ซื้อสุดท้ายมันแน่มึงล่ะ มันเฮ็ดมาว่า2-3 วันแล้วนะ
ใช่ใช่
ที่เมื่อเพิ่นติดจ้าเล่งลงเดียนนั้นน่ะ ที่ยังที่เมืองอย่างนะ เดียน
อะไรบ้าง
บ้านที่ของเรื่องอ่ะเฮ็ดจ้าแต่เมื่อ11นะวันนั้นนะ
อ๋อ
อันนี้ยาววันนี้วันนะ
เงียบกองมาสาวตุ้ยดีนะ นี่เนี่ยมาร์ค ขอพรให้มีโชคมีลาภนะครับผมยังโอ้ยมึงเจียมตก
น่ะ
โอ้มีเจมีเอ้ยยังก็มา
นี่อ๋อ
สนใจเอ้ยน่าสนใจ
ตกคืนแล้วนะมั้ย
โอ้ผมขับมันคือไปแล้ว
หายไปตั้งนานนี่
แก่มึงนุ่งเหรอเนี่ยมั้ง
มันจะสูง
เข้ามาซื้อ ในสมได้เปิดขายเป็นจอกจอกมันเอามัดมัดนะ
น่าเลยเนี่ย ขายนุ่งๆ
กวนในแต่ลูกจังมือเหนือมาก็จะเป็นดื้อกันมันนะมันแน่
เรียกไงมอ
มึงยองอ่ะมึงยองคนมึงยอง สวนกองสวนกองเอ้ยมันยุ่มจากกองปุ๊บเอ้ย น่าสนใจน่าสนใจนี่มาดูตั้งนานแล้วตั้งนานแล้วบีบแล้วตืดตืดไอ้ตาอู่ด้วย ตืดตืด โอ้ยกระต้นตัว ขายในส้มเนี่ยหลันนี่นะเนาะสาวมาซื้อนะ
เนี่ย
ซื้อน้ำส้ม ดูนะไปกาคือเป็นส่วนมากจะเป็นงานการพนันนะครับ เขาเรียกว่าเร่งลงนะเราก็ไม่รู้นะไปดูก่อนนะสถานที่เร่งลงอยู่ตรงไหนนะตอนนี้หายังไม่เจอเลย ผมก็ไม่เคยมานะนี่คือครั้งแรกในชีวิตนะครับผม มองแต่ไอ้น้อยไอ้นางนะครับ ตืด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  เฮ้ยตั้งนี้แต่เป็นเร่งลงแล้วไหนวะ นั่นอยู่ ขอพาได้ชมไปดูที่เร่งลงนะครับ
เอาบนน้ำปันคนไหน
มันเข้าไหน เขาเอาปั่นงานที่ไหนน่ะ อ๋อในนู้น ไปก้อยม่วงกันไหนวะ อ๋อมีตัวมีเนี่ยหมูเนี่ยมียิ่งให้เขาเว้ย ครับถึงแล้วครับเสร็จสังหาบุญครับ เข้าไปจะนี่อะไรไหน นั่งไว้ในนู้นว่างอะไรเนี่ย แป๊บหนึ่ง ตั้งเนี่ยที่ไหนผมเดี๋ยวตุ้ยดู
ว่า
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ยังไม่ได้ดูเลยไปดูก่อน ปาดคนเยอะมากนะครับดูไปทางไหนก็มีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยนะครับผม เป็นมีจื้ออ่ะเนี่ยที่ไหนเนี่ย
มึงอยู่นี่
โอ้ที่ไหนก็เป็นยุ่งเหรอ ดูไปรอบๆนะท่านผู้ชมนะ มีหน้าที่สนใจเยอะเลย โอ้โหเห็นไหมเป็นการพนันทั้งหมดเลย นี่ครับเลือดส้มนะ ดีได้หาได้
อารมณ์ นางส้มเนี่ยขาดเลยเมื่อกี้มาเต็มป้านนั้น เชี่ยวมั้ง
ดีมาก หน้านี้เขียนยังไง สวัสดีครับตอนนี้เรามายืนอยู่ที่ศูนย์กลางเมืองนะครับนี่ก็เป็นศูนย์กลางเมืองที่ หลายๆคนที่ในเมือง Tachilieck นะครับก็มาขอพรตรงนี้นะ เขาเรียกว่าเร่งเมืองนะจัดแค่วันเดียวนะนี่นะครับผม จัดไปเลยโอ้โหเจอสาวๆแล้วครับ โอ้โหน่าสนใจน่าสนใจเที่ยวไปได้เลยนะครับ รอบนี้แหละเราต้องขายชัดๆนี่นะ จัดไปนะครับ บรรยากาศตรงนี้นะบรรยากาศที่ทางออกนะครับผม ไปซื้ออะไรไปผัก นู่นหนังส้มเนื้อส้ม เจ้าเนี่ยสั่งหวานเอ็นเนี่ย
เอาป้องเอาหนังนะ
หนังส้ม
หนังเป็นนั่นก็มีไม่ใช่
หนังส้มมันหนังตู่มีอ่ะ
ส้มเนี่ยนั่น
อันเป็นถุงหนังตู่เนี่ย
หาไม่เอาอ่ะ
ไม่เดี๋ยวอ่ะ
มึงเอาล่ะ เอาจ้อย
เอาจ้องไงเอา
เดี๋ยวหนังโค้งอ่ะหนังส้มน่ะไม่ชอบน่ะ
เอาเหรอ
หนังส้ม
เอาเลยกลับมา รอคิวนะครับผมเราจะได้กินป๊าดนี่ดูสาวๆไปก่อนนะครับผม
ไป
กำหนดด้วยสาวกำหนดนี่เนี่ย <laughs> จบมากผมเนอะ
อร่อย เครื่องไม่ชิ้นส้มอ่ะ ส้มเป็นจอกอ่ะ
เนื้อส้มไม่ร้อยไงนายก่อน
นู้นอะไรก็มีอ่ะ
นี่ค่ะอันจิ้มหัวหนูมือยังนั้น <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับ
ได้ลูกขวดละม่วง
ขอบคุณนายขอบคุณข้าวซอยหมดนะ โอ้โหน่าสนใจนะครับเนื้อส้มมีทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้ก่อนจะกลับนะท่านผู้ชมอยากชิมอะไรก็ดูไปบรรยากาศก่อนนะครับ นี่น้อยอีนาง